สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ผมจะมาเปิด cc02 นะ เช่นเคยนะครับ ทีมยักษ์ส่งมาให้ลองเปิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันมีอะไรดีๆกันบ้างนะครับสำหรับ Community Collection เนี่ย ก็ ผมเพิ่งเคยเปิดครั้งแรกนะครับ cc02 ผมมาไม่ทันไม่ได้เริ่มไม่ได้เริ่มเล่นตอนนั้นนะครับ ก็จะเป็นชุดที่รวมการ์ดใช้งาน ของทั้งปีเลยนะครับ เอามาเอามาให้เราเปิดช่วงท้ายปีนะครับ แล้วก็จะมี art ใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็น art ที่รู้สึกว่าคนทั่วไปสามารถที่จะมาวาดได้นะครับ ประกวดศิลปินแห่งเขาไกรราชอะไรนี่แหละ จะมีทั้งหมดแค่สิบซองเท่านั้นนะครับ แต่ว่า ผมไปศึกษามาแล้ว คือเขาบอกว่าปกติหนึ่ง หนึ่งกล่องเนี่ยจะมี sec แค่ใบเดียวใช่ไหมครับ แต่ว่า Community Collection เนี่ยจะมี sec ให้สามใบ ซึ่ง ผมอ่ะเพิ่งมารู้หลังจากที่ผม pre-order ไปเรียบร้อยหมดแล้วนะ ผมก็ pre-order ไปรวมๆแล้วน่าจะประมาณตั้นหนึ่ง แต่พอรู้ว่ามันมี sec สามใบอ่ะผมเสียดายเลย ผมน่าจะ pre-order ไปมากกว่านี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าได้ sec สามใบจริงหรือเปล่า Battle of Talingchan เนี่ยก็เป็นการ์ดเกมที่ ทำซองโคตรจะแข็งแรงเลยนะฮะ โอ้โห ผมเปิดนานมาก อ่ะ มาดูกันครับ Only One Dracula นะครับ ทุกใบจะเป็นฟอยล์นะครับ แล้วก็หนึ่งซองจะมีแค่สี่ใบ วิไลวันแม่แบงค์ เออ ปกติใบนี้ไม่ใช่ฟอยล์นะครับ พาลี เอ้ย ใบนี้ใบเก่ง อ้าว เสกใบแรกมาแล้วครับ โจอี้นักบอลขาหัก <laughs> มัน มันเป็นรูปวาดหรือเป็นรูปถ่ายวะเนี่ย รูปวาดเนอะ ใครวาดอ่ะ เดี๋ยวดูสิ นิวนพรุษ โอเค เสกใบแรกมาแล้วครับ มาตั้งแต่ซองแรกเลยนะครับ เออ อันนี้ก็เล่นกับสีแดงนะครับ ไป ไปกันต่อ ซองที่สอง หนังสือเอาตัวรอดของกุย โอเค ใบนี้ก็มีแนะนำในคลิปที่แล้วไปไปแล้วนะครับ มันเอ่อเอาไว้เล่นได้กับ หลายๆสีนะ มันก็จะมีครบทุกสีนั่นแหละ อันนี้ของสีฟ้านะครับ ทำให้ร่ายได้ง่ายขึ้น พญายักษ์ทศกัณฐ์ โอเค แบบฟอยล์นะครับ หมอนข้างมฤตยูเทวี ก็คือเหมือนกับหนังสือเอาตัวรอดนั่นแหละ โอ้ย ตั๋งโต๊ะ โอเคเลย คือ ไอเนทชอบลิโป้มาก มันอยากเล่น deck ลิโป้นะครับ แล้วจาก decklist ที่ผมแนะนำไว้นะ ก็ ตั๋งโต๊ะผมคิดว่าใช้สักสามใบเนาะ ยังขาดยังขาดพวกแบบเจลเซียนอยู่ เอ้ย ปุ๋ยวีรชนชีวภาพบัมเบิลแบงค์เดี๋ยวจะมีคลิป battle ของแบงค์นะครับบัมเบิลแบงค์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ เออน่าเอามาเล่น นักดาบตะวันแดง ตัวนี้ผมว่ามันเก่งอยู่นะนะครับ อัตโนมัติเนี่ยก็คือเมื่ออวตารใบนี้ไม่ถูกทำลายจากการถูกโจมตี เขาจะทำลายอวตารบนอวตารโซนของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ นั่นหมายความว่ามันเป็นการ์ดที่ใช้ได้ดีมากๆกับการ์ดโจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากว่าเธอทำได้เราเอาตัวเด็กไปล่อครับแล้วก็ดึงการโจมตีมาที่ตัวนี้ถ้าตัวที่ถูกดึงการโจมตีมาแพ้เขาใช่ไหมครับก็ตายแล้วหนึ่งแต่ถ้าหากว่าเขาโดนโจมตีแล้วเขาไม่ถูกทำลายเขาได้ระเบิดอีกหนึ่งถูกไหมเท่ากับมันมีโอกาสทำลายได้สองตัวเลยนะครับ สิงสู่เพื่อสมสู่อันนี้เป็นการดึงฝ่ายตรงข้ามมาใช้โอเคซองต่อไปเฮ้ยแกงส้มว่ะแกงส้มตะปูเสียบ หมีบราซิลอีกหนึ่งใบที่ผมแนะนำไปในคลิปล่าสุดนะครับ เอากล้วยมานี่แบบฟอยล์ อินาริโอคามิโอ้โหดีมาก สุดยอด ได้ตัวที่แนะนำไป สองตัวแล้ว โอเค ไอชนหมาโอเคสำหรับสำหรับเด็ก สัตว์ป่านะครับเหน็บกินมือห้ามจั่วนะลุงน้อยพ่อค้าไก่ย่าง มอร์ฟีน overdose only one ของ deck overdose นะครับตัวนี้ก็เก่งทีเดียวนะนะครับแล้วก็มี มีสี่ gem นั่นหมายความว่าใช้ไม่นะโดมขุดได้ถ้าหากว่าเขาโดนทำลายไปนะครับไล่หก power เจ็ดเหรอความสามารถแรกของเขาคือโหดมากนะครับแต่ว่าจะต้องมี overdose สี่ใบที่ชื่อไม่ซ้ำกันนะครับบนสนามฝ่ายเรานะครับเมื่อมีแบบนั้นแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้ React Magic และ Normal Magic ได้อันนี้อันนี้โคตรโหดเลยนะครับแล้วก็เธอละครั้งสั่งใช้ครับหงาย Life Card ของเราหนึ่งใบเลือกอวตารหนึ่งใบในนรกของผู้เล่นใดก็ได้อัญเชิญอวตารใบนั้นลงบนอวตารโซนของเจ้าของใบนั้น หากอวตารใบนั้นเป็นอวตารของฝ่ายตรงข้ามอวตารใบนั้นจะไม่สามารถสั่งใช้ความสามารถได้ก็คือสามารถขุด Overdose ลงมาเพื่อให้ combo แรกมันออกนั่นเองเนาะ ยังขาด เสกอีกสองใบ หมีขาวโอเค หมีขาวจริงๆคือสีฟ้านั่นเองนะครับขวานทองแบบฟอยล์ครับ เตียวเซียนมาแล้วหนึ่งใบต้องการอีกสามใบนะครับอ้าคนรวยเอ้ยภาษาอังกฤษเหรอ อุ้ยภาษาอังกฤษครับการ์ดภาษาอังกฤษ โอ้โห นี่ครับการ์ดคนรวยแบบภาษาอังกฤษ โคตรแจ๋ว คือ ผมผมว่าเขาทำมาขำๆแหละนะครับแต่ถ้ามีโอกาสให้การ์ดนี้เข้าสู่สากลได้เนี่ย แม่สิ่งแรกที่เขาจะโดนก่อนเลยนะน่าโดนฟ้องนะ <laughs> หลายอัน parody ว่ะ แม้แต่แต่อยากนะอยากให้มันเป็น การ์ดที่เข้าสู่สากล <laughs> ตองต่อไปครับแรงถึงศพเขาไกลลาดเอียงโอเคแบบฟอยล์เนอะหมีดำ โอเคเราจะตายแล้วท่านหยุดเถอะมันเคยออกมาก่อนหรือเปล่าใบนี้ผมเคยได้ยินชื่อนะแต่ไม่เคยเห็นเลยมันทำอะไรได้เมื่ออวตารฝ่ายตรงข้ามโจมตีเข้ามาที่ life card และใน turn นี้มีอวตารฝ่ายเราถูกทำลายจากการต่อสู้การโจมตีครั้งนี้จะไม่ทำความเสียหาย life card อ๋อ เล่นกับพวกเปรตได้แน่เลยถ้า deck ถ้าการ์ดใบนี้เนาะอ่ะมาดูกันครับ ล้มโต๊ะแบบฟอยล์ดินแดนแห่งความหลากหลาย อันนี้การ์ดอะไรวะผมผม เอ๊ะผมเพิ่งเห็นครั้งแรกโหทำไมฟอยล์มันขนาดนั้นวะนั่นอะไรวะเนี่ยเออดินแดนแห่งความหลากหลายครับถ้าบนอวตารโซนฝ่ายเรามีอวตารตั้งแต่สองใบขึ้นไปและไม่มีอวตารที่มี symbol เหมือนกันอวตารทุกใบ power บวกหนึ่งอ๋อเผ่าต้องมีตั้งแต่สองเผ่าขึ้นไปดินแดนแห่งความหลากหลายโอเคอู๋ชอบคอนเซปต์ว่ะ <laughs> เออ หุ่นพิฆาตสามร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้เล่นทุกคนไม่สามารถอัญเชิญอวตารจาก deck ได้ โอ้โห โอ้โห deck กระปอม deck กระปอมแตกเลยเนี่ยเจอใบเนี้ย โอ้โหเราพูดถึงกระปอมกระปอมมาเลยครับกินารีมิมัสอัญเชิญจาก deck ไม่ได้เออกระปอมกระปอมเจอ deck นี้เข้าไปนี่เจอตัวนี้เข้าไปเจ๊งเลย อ่ะ <laughs> ราชาไบกอนโอ้เกลียดชุดมันจริงๆหมีเหลืองมีเหลืองวะเนี่ย ช่วยโลกใบนี้ไว้ เอ้ยกินรีมีมัสแบบเซกโอ้โห อืม เออสวยว่ะ เชี่ยตัวเมียนะเนี่ยโอ้โอ้ เออว่ะตัวนี้ตัวเมีย กินรีมิมัส <laughs> ผมเข้ามาไม่ทันตอนเขาประกวด ศิลปินแห่งเขาไกรลาด <laughs> แหม เออ deck กระปอม deck กระปอมผมจะมีกินรีสวยละโอเคซองสุดท้ายครับซองสุดท้าย โอเคใบนี้ไม่มีเสกเนอะเพราะเสกเราครบสามใบแล้ว ปื้ดเด็กเปรตครับกาจอกอันนี้เป็นการ์ดใหม่การ์ดใหม่ที่เพิ่งมาใน cc02 นะครับเอ่อเป็น React นะครับเลือกอวตารของเราที่กำลังต่อสู้อยู่หนึ่งใบ หากอวตารที่ต่อสู้กับอวตารที่เลือกอยู่ในสภาพตื่นทำลาย อวตารใบนั้น อืมจริงๆมันสามารถเล่นกับเตลเซียนก็ได้นะเตลเซียนสั่งให้ตื่นแล้วเราค่อยตีเอาเด็กตีก็ได้เราใช้ใบนี้ เออ นะครับอ่ะคนดูรวยแบบฟอยเนาะ มนุษย์รัฐทุย โอเคครบแล้ว ไหนดูซิ อ่าสามใบนะครับ ที่เราได้มาเป็นเสกโอเคการันตีนะว่าสามใบจริงๆเนาะ โอ้โหผมผมเสียดายมากเลยอ่ะผม ผมเพิ่งรู้จริงๆว่าว่าเขาให้เสกถึงสามใบคือผมไม่มา ผมมาไม่ทัน ccศูนย์หนึ่ง ไม่งั้นจริงผมผมจะ pre-order ไว้มากกว่านี้จริงๆนะ เสียดายมากเลยอ่ะ อืมหนึ่ง carton มันได้ เสกแค่แบบสามสิบกว่าใบถูกป่ะถ้างั้นอ่ะ เออรอดไหมผมว่ารอด ได้ได้คนรวยภาษาอังกฤษก็ถือว่ารอดแล้วนะครับ สุดยอด เออเราได้ตัวเล่นด้วยผมเล่น deck กระป๋อมไง สำหรับชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับตอนที่มันออกจริงนะเดี๋ยวผมจะเอามาเปิด เอ่อแล้วก็สำหรับชุดนี้เนี่ยผมมองว่า ถ้า ชุดแรก ccศูนย์หนึ่ง สามใบที่ถือว่าเป็นตัวสูงสุดของ ccศูนย์หนึ่ง ก็เป็นเทพทั้งสามใช่ไหมชุดนี้ผมมองว่าเป็นตั๋งโต๊ะของพี่ฮ่องเต้หนึ่งใบละนะครับแล้วก็ มหาราชาสีนินตัวที่ผมเพิ่งทำคลิปไปนั่นแหละผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่มีราคาเลยแหละนะครับแล้วก็ การ์ดใบไหนก็ตามที่มีเสกภาษาอังกฤษผมคิดว่าน่าจะมีราคาเลยนะเพราะมันมันภาษาสากลอะถึงแม้เราจะเป็นการ์ดไทยก็ตามนะเออสวยเนาะดูดิเออเขาทำฟอยล์สวยขึ้นนะ คือ ไอ้ฟอยล์รุ้งวิบวับอะมันจะเป็นฉากหลังใช่ไหมครับแล้วก็ตัวคนรวยเนี่ยมันจะมีแค่ตรงเน็กไทที่มันเป็นฟอยล์สะท้อนแสง พอใช้เทคนิคนี้ปุ๊บมันเลยทำให้เหมือนกับว่าตัวคนรวยเนี่ยลอยออกมาเหมือน ทรี ดี เนาะเออ สวยดีสวยดีโอเคเดี๋ยวน่าจะได้เปิดกันแบบสุดสุดมันนะครับอันนี้ก็ ทีมยักษ์ ส่งมาให้เปิดก่อนนะครับก็จะเปิดก่อนประมาณสองสัปดาห์นี่แหละนะครับแล้วเดี๋ยวตอนเขาออกจริงเดี๋ยวมาเปิดให้ดูใหม่นะครับสำหรับ cc02 เนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะสั่งไม่ได้แล้วว่ะเออ นะครับน่าเสียดายจริงๆอยากปักตะกร้ามากเลยนะเออแต่ว่า ไม่เป็นไรเราเรียนรู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้า cc03 เดี๋ยวผมจะสั่งเยอะๆเลยนะครับปีนี้ถือว่าพลาดจริงๆผมสั่งแค่แบบ รวมทั้งบ้านแค่ประมาณคาร์ตันเดียว เสียดายเสียดาย โอเคขอให้ทุกคนโชคดีกับการเปิด cc02 นะเชื่อว่าหลายๆคนก็สั่งไว้แล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในช่วงตอนที่การ์ดออกเลยละกันตอนนี้จากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ